ตอนนี้มาถึงขั้นตอนของการสร้างกระเป๋าแล้วนะครับ ขั้นตอนการสร้างกระเป๋าที่ทีม BIGGold เรานะครับ ผมวางไว้ สาม step ด้วยกันเพื่อให้ง่ายในการจดจำแล้วก็ให้ง่ายในการส่งต่อนะครับ ผมจึงใช้คำว่า สาม ขั้นตอนของการสร้างกระเป๋า STAR VERSE นะครับ เริ่มต้นนะครับในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สอง ขั้นตอนหลักใหญ่ๆ ด้วยกันก็คือการติดตั้ง Trust Wallet กับการสร้างกระเป๋า Trust Wallet จะอยู่ในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้มาดูเลยนะครับว่าขั้นตอนที่หนึ่งต้องทำอย่างไรนะครับ แน่นอนครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการติดตั้ง Trust Wallet ที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อนๆก็ไปที่ Google Play นะครับ จะเป็น Play Store หรือ App Store นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆที่ใช้งานเลยนะครับ แล้วไปพิมพ์คำว่า Trust Wallet นะครับ T R U S T นะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ W A L L E T Trust Wallet นะครับทำการติดตั้งเหมือนแอปธนาแอปโทษทีทำการติดตั้งเหมือนแอปทั่วๆไปนะครับ ก็รอให้เขาโหลดเสร็จปุ๊บติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ จะกดเปิดตรงนี้นะครับ หรือเราติดตั้งไว้แล้วนะครับ เมื่อระบบติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ระบบก็จะมาโชว์ที่หน้าจอที่มีชื่อคำว่า Trust Wallet เพื่อนๆก็มาแตะนะครับ เปิดนะครับ จะเปิดจุดนี้หรือจะเปิดตรงหน้าจอมือถือก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็มาที่ช่องนี้เลยนะครับ หลังจากกดปุ๊บระบบจะโชว์มานะครับว่าต้องการจะสร้างกระเป๋านะครับ Trust Wallet นะครับเขาใช้คำว่า create นะฮะ a new wallet ก็คือสร้างกระเป๋าใหม่นะครับ สร้างกระเป๋าใหม่ อันนี้ผมสมมุติว่าเพื่อนๆยังไม่เคยมีกระเป๋าเลยนะครับ ถ้ามีแล้วไม่ต้องสร้างนะ สร้างกระเป๋าใหม่นะครับ แล้วก็นะครับมาติ๊กยอมรับเงื่อนไขนะครับ อ่านเงื่อนไขนิดนึง แต่ผมเชื่อเพื่อนๆไม่อ่านแน่นะครับ กดติ๊กนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ ข้อที่สามเลยนะครับ ถัดไปนะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะบอกว่าให้เพื่อนๆตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ เป็นตัวเลขหกหลัก อารมณ์เหมือนความปลอดภัยของธนาคาร ตัวเลขหกหลักนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่ใช้ในการเข้าสู่แอปของ Trust Wallet นะครับ เป็นรหัสผ่านที่ใช้ในการเข้าสู่ระบบของ Trust Wallet นะครับ เมื่อตั้งนะครับเลขหกตัวนะครับ ตั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ กด continue หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ซึ่งเราเรียกว่านะครับเป็นรหัสกู้กระเป๋านะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า recovery นะครับ seed นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ รหัสกู้กระเป๋าเนี่ยครับเป็นรหัสที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นนะครับแนะนำเลยหนึ่งนะครับ ถ้ามีมือถือสองเครื่องนะครับ ให้ถ่ายเอาไว้นะครับ แต่ว่าระบบเนี่ยถ้าเป็น Android นะครับ มันจะจับภาพหน้าจอไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นรหัสความปลอดภัย iOS บางเครื่องก็จะจับภาพหน้าจอได้ เอาง่ายๆก็คือนะครับใช้มือถืออีกเครื่องนึงถ่ายไว้นะครับ หรือกดคำว่า copy นะครับ กดบันทึกไว้นะครับ แล้วก็เก็บเซฟเอาไว้นะครับ เพราะว่าเลขเลขรหัสเนี่ยนะครับทั้งหมด สิบสอง คำเนี่ยนะครับ สิบสอง คำเนี่ยนะครับ จะเอามาใช้ในกรณีที่เราต้องการจะย้ายนะกระเป๋าใบนี้ไปมือถืออีกเครื่องนึงนะครับ หรือถ้าเกิดเราเผลอลบ เรามีรหัส สิบสอง คำนี้ไว้นะครับ เราก็สามารถกู้กระเป๋ามาได้ การกู้กระเป๋านั่นหมายถึงนะครับ เงินเงินหรือเหรียญ STAR VERSE ที่มีอยู่ก็ไม่หายไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราบันทึกไว้เรียบร้อยเสร็จแล้ว จดจำเรียบร้อยเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็มากดในข้อที่หกก็คือ continue ไป กด continue ไปนะครับ พอเรากด continue ไปปุ๊บนะครับ ระบบก็จะโชว์มาแล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับ ให้เพื่อนๆใส่นะครับในฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อนๆจะต้องใส่เลขนี้เราเรียกว่าเลข seed หรือรหัสกู้กระเป๋าเนี่ยให้เรียงตามที่จดไปเลยนะครับว่าคำที่หนึ่งคืออะไรคำที่สองคืออะไรคำที่สามคืออะไรคำที่สี่คืออะไรนะครับเรียงให้ครบนะครับถ้าเกิดเราเรียงผิดนะครับสมมุติว่าคำนี้เป็นคำที่ผิดระบบก็จะโชว์ว่ามันผิดให้เราแตะคำเดิมนะครับตัวนี้จะถูกดึงลงมาข้างล่างแล้วเราก็แตะคำใหม่นะครับที่ถูกต้องส่งขึ้นไปนะครับระบบก็จะเรียงใหม่อย่างเงี้ยครับง่ายๆนะครับผิดแตะซ้ำนะครับระบบก็จะถอยออกมานะครับแล้วก็กดตัวที่ถูกต้องขึ้นไปครับให้ครบสิบสองคำนะครับนำ seed นะครับทั้งสิบสองคำตัวนี้รหัสกู้กระเป๋าตัวนี้เรียงให้ถูกต้องนะครับเมื่อถูกต้องปุ๊บก็ระบบก็จะโชว์ให้เราดำเนินการต่อไปคลิก continue ต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับระบบก็ทำการสร้างกระเป๋า Trust Wallet เรียบร้อยแล้วสร้างกระเป๋า Trust Wallet เรียบร้อยแล้วขั้นตอนนี้คือติดตั้งเสร็จสร้างกระเป๋าเสร็จแล้วถือว่าเป็นขั้นตอนที่หนึ่งเคลียร์นะครับขั้นตอนที่หนึ่งติดตั้ง Trust Wallet สร้างกระเป๋า Trust Wallet แต่ยังไม่จบนะครับยังอยู่ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะรู้ว่าบางคนบางคนบางคนไม่เข้าใจขั้นตอนก็บอกว่าเอาก็สร้างแล้วไม่เห็นมี STAR VERSE ขึ้นมานะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการติดตั้งแอป Trust Wallet เป็นขั้นตอนของการสร้างกระเป๋า Trust Wallet ที่มีเลขกระเป๋านะครับครบถ้วนนะครับเราเก็บบันทึกไว้ให้ดีแต่เพื่อนๆยังไม่มีนะครับ เลขกระเป๋าของ STAR VERSE เราต้องไปไปสร้างมันขึ้นมานะครับในส่วนที่สองคือเราต้องมาสร้างกระเป๋า STAR VERSE ในแอป Trust Wallet นะฮะต้องสร้างกระเป๋า STAR VERSE ในแอป Trust Wallet นะครับซึ่งขั้นตอนเลยก็คือเพื่อนๆจะต้องไปเอานะครับ contact address นะฮะซึ่ง contact address นะครับขึ้นต้นด้วย ศูนย์ เอ็กซ์ นะแล้วก็ยาวมาเลยให้สังเกตง่ายๆคือจะมีคำลงท้ายว่า เก้า e เล็ก C ใหญ่ E ใหญ่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ในห้องเรียนรู้นะครับในห้องเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นขับบอสเตเองหรือบางบางบางคนเองเนี่ยเวลาส่งเลขกระเป๋าเนี่ยครับเขาส่งเลขกระเป๋าผิดเข้ามานะครับเขาใช้คำว่า เก้า e เล็ก แล้วก็ C เล็ก E เล็กนะฮะซึ่งตรงนี้มันผิดมันผิดก็เลยทำให้ไม่สามารถจะสร้างได้แล้วทำให้ หลายๆคนบอกว่ามันยุ่งยากวุ่นวายจริงๆมันง่ายมากเลยถ้าเราใช้ contact address ที่ถูกต้องนะครับย้ำนะครับ contact address ที่ถูกต้องครับสังเกตนะครับตัวเลขข้างหลังจะเป็น เก้า e เล็กนะครับแล้วก็ C ใหญ่ E ใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ ในห้องของขับบอสเตนะครับผมก็พยายามย้ำอยู่เรื่อยๆเห็นมีหลายคนก็ส่งผิดก็ส่งผิดแล้วก็ยังส่งผิดซ้ำอยู่นั่นนะครับก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยครับไปสร้างกระเป๋าไม่ได้ก็เลยทำให้วุ่นวายหมดเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยก่อนที่เราจะส่งข้อมูลอะไรนะครับเราเช็คให้ดีนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ทำให้คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาสับสนนะครับโดยเฉพาะทีมงาน BIGGold เรานะครับดูนิดนึงนะครับถ้าอยากจะช่วยเพื่อนนะครับเราต้องช่วยให้ถูกวิธีและช่วยให้ถูกต้องนะครับถ้าเราช่วยโดยเราส่งข้อมูลผิดนั่นหมายถึงเราทำให้เพื่อนๆยิ่งสับสนและงงไปด้วยนะครับอ่าโอเคนะครับ คัดลอกนะครับเลข contact address ตัวนี้นะครับตั้งแต่ ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับให้จบไปที่ เก้า e เล็กนะฮะ C ใหญ่ E ใหญ่คัดลอกตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็มานะครับมาวางตรงนี้นะครับมาแตะตรงนี้ก่อนครับมาแตะตรงนี้นะครับที่มีขีดสองขีดมุมขวามือบนแตะตรงนี้นะหรือกดตรงนี้ใช้คำว่ากดก็ได้นะครับขั้นตอนนี้เรากำลังจะไปสร้างกระเป๋านะครับ STAR VERSE นะครับที่อยู่ในแอป Trust Wallet นะครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้คำว่า search token นะครับ เนื่องจากนะครับ Trust Wallet เนี่ยนะครับเขายังไม่มีนะครับเขายังไม่มีเหรียญสกุลนี้นะครับก็คือ STAR VERSE นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆจะต้องเอา contract address นะครับเพื่อให้เขาค้นหานะครับ เราก็วางนะครับวางไอ้ตรง contract address เนี่ยตรงช่องนี้เลยครับว่างๆนี่นะครับ วางลงไปนะครับ เมื่อเพื่อนๆวางลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ทำการเพิ่มนะครับนะเขาใช้คำว่า add custom token นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับระบบก็จะโชว์มาที่หน้านี้นะครับในส่วนของ STAR VERSE นะครับจะนะครับจะรันอยู่บนนะครับ Smart Chain เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของค่าตั้งค่าหรือว่าค่า default นะครับที่เขาตั้งเอาไว้นี่นะครับ มันจะเป็น network ของ Ethereum นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเปลี่ยนนะครับ network ของ Ethereum นะครับ เปลี่ยนนะครับ โดยแตะคำว่า Ethereum ตรงนี้นะครับ Ethereum นะครับ ในข้อที่ สี่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Smart Chain เพราะว่าเหรียญ STAR VERSE นะครับถูกพัฒนาบน network ของ Smart Chain นะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเราก็จะหาไม่เจอนะครับ เปลี่ยนจาก Ethereum ให้เป็น Smart Chain หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ วาง Contract Address อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ตรงเพจตรงนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยน Network แล้วนะครับ จาก Ethereum ให้เป็น Smart Chain กดเพจตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราได้คัดลอก Contract Address ของ STAR VERSE มาแล้ว Contract Address ก็คือที่อยู่ของ STAR VERSE นะครับ ไม่ใช่เลขกระเป๋าของเรานะครับ Contract Address คือที่อยู่นะครับของเหรียญ STAR VERSE นะครับ ซึ่งทุกคนจะใช้เหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ใช้ตัว Contract Address เมื่อสักครู่นี้ที่ผมย้ำแล้วนะ กด paste ปุ๊บนะครับ ระบบก็จะดึงคำว่า STAR VERSE มานะครับ ไม่ต้องพิมพ์ ถ้าเรากด paste แล้ว STAR VERSE ไม่ขึ้น ให้สันนิษฐานเลยนะครับว่าเลข Contract Address ผิดครับ ไปดูที่เลข Contract Address ผิดแน่ๆครับ ถ้าเราวางไว้ถูกกด paste ถูกนะครับ ระบบจะดึงขึ้นมาเลยนะครับ ช่องแรกจะเป็น STAR VERSE ช่องสอง STAR VERSE ช่องที่ สาม จะเป็นเลข แปด สาม ช่องนี้ขึ้นมาปุ๊บ ให้กดคำว่าบันทึกเลยครับ กดคำว่าบันทึกเลยครับ เรียบร้อยครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บ ขั้นตอนเรียบร้อยแล้วของการสร้างนะครับกระเป๋า STAR VERSE นะครับในแอป Trust Wallet นะครับ อาจจะฟังดูแล้วมันเป็นศัพท์หน่อยนะ แต่ผมพยายามจะใช้คำให้มันสั้นกระชับ แล้วก็เรียกให้ตรงที่สุดเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ จะได้ส่งต่อได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราจบขั้นตอนแรกไปแล้วในเรื่องการติดตั้ง Trust Wallet นะฮะแอปนะฮะแล้วก็สร้างกระเป๋า Trust Wallet แล้วที่มีรหัสกู้กระเป๋า สิบสอง คำนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมพาเพื่อนๆมาทำการนะครับ สร้างกระเป๋า STAR VERSE นะครับ สร้างเลขกระเป๋า STAR VERSE นะครับที่อยู่ใน Trust Wallet นะครับที่อยู่ใน Trust Wallet เสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะมาเอาเลขกระเป๋ากันในขั้นตอนที่ สาม ขั้นตอนที่ สาม ก็คือเราจะมาคัดลอกเลขกระเป๋านะครับ เพื่อเอาไปใส่ใน พี ทู พี นะครับหรือบรรทุก คิว อาร์ Code ไว้นะครับ ในกรณีที่บริษัทต้องการ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเรามี พี ทู พี แล้วนะครับ ผมเชื่อบริษัทไม่ต้องการ คิว อาร์ Code แล้ว บริษัทต้องการเลขกระเป๋านะครับงั้นตอนนี้เราไปเอาเลขกระเป๋ากัน เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการกดบันทึกนะครับ ต่อยอดนะครับ จากขั้นตอนตรงนี้นะครับ กดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็มาที่ระบบจะมาพาที่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่า receive ครับ Receive ตรงนี้ก็คือ Receive นะครับที่เขาจะพาเพื่อนๆนะครับให้ไปคัดลอกเลขกระเป๋านะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเพิ่งสร้างกระเป๋าใหม่นะครับไม่ต้องไปที่ไหนเลยครับระบบจะดึงมาให้เลยนะครับมันจะเป็นกระเป๋าที่เราเพิ่งสร้างแต่ถ้ากรณีที่เพื่อนๆนะครับมีหลายกระเป๋าเพื่อนๆจะต้องเข้าไปที่การตั้งค่า นะครับแล้วก็ไปเลือกกระเป๋าสตางค์ก่อนแล้วไปเลือกกระเป๋าที่เราต้องการจะเอาเลขกระเป๋านั้นมาเข้าร่วมนะครับถ้ามีหลายกระเป๋าต้องไม่งงนะครับเพื่อนๆจะต้องกำหนดชื่อให้ตรงนะครับอาจจะใช้คำว่ากระเป๋าหลักในการรับเหรียญนะครับจะได้ไม่งงนะครับแล้วไปเอาเลขกระเป๋านั้นมานะครับสมมุตินะครับตอนนี้เพื่อนๆเป็นคนใหม่นะครับแล้วก็หรือเป็นคนเก่าแต่เลือกกระเป๋าเรียบร้อยแล้วในที่นี้อ่ะสมมติมีอยู่ สามแสน กว่าอ่า สามแสน กว่าเหรียญ STAR VERSE นะ สามแสนเก้าพัน เหรียญนะครับก็ต้องการเอากระเป๋าใบนี้นะครับในการที่จะไปร่วมกิจกรรมรับเหรียญกับทางบริษัทนะครับก็ติ๊กคำว่า receive นะครับหลังจากนั้นนะครับระบบก็จะโชว์ขึ้นมาทั้ง คิว อาร์ code นะครับแล้วก็นะครับรหัสกระเป๋าหรือเลขกระเป๋านะครับซึ่งจะซ่อนอยู่ตรงสำเนาตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเลขกระเป๋าก็คือตัวนี้นะครับอยู่ข้างล่าง คิว อาร์ code แต่มันคัดลอกไม่ได้นะครับมันมันเป็นตัวที่เขาวางไว้เพื่อให้รู้ว่าเลขกระเป๋าอันนี้นะครับก็คือ คิว อาร์ code ตัวนี้ของเรานะครับแต่เขาจะมีปุ่มให้เรากดสำเนานะครับเราก็กดสำเนานะครับหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่าคัดลอกหรือ copy นะครับเรากด copy นะครับเรียบร้อยครับระบบก็จะจำนะครับว่าเลขกระเป๋าของเรานั้นคืออะไรนะครับหลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปใส่ใน พี ทู พี นะครับไปใส่ใน พี ทู พี เลยพอเราได้เลขกระเป๋าแล้วนะครับในขั้นตอนที่แปดนะครับของการสร้างนะครับหรือเปิดกระเป๋า พี ทู พี นะครับมันจะมีเมนูตั้งค่าที่ผมบอกครับ คลิกเข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับแล้วก็ไปวางนะครับไปวางเลขกระเป๋านะครับไปวางเลขกระเป๋าแล้วก็กดบันทึกนะครับผมไม่ได้ทำภาพให้ดูนะครับเหมือนกันครับอีกช่องหนึ่งช่องข้างบนเป็นช่อง บี เอ็น บี นะครับใช้เลขเดียวกันนะครับใช้เลขเดียวกันแล้วก็ช่อง STAR VERSE นะครับก็กดตั้งค่านะครับวางเลขกระเป๋าซะแล้วก็กดบันทึกง่ายๆแค่นี้เองครับเรียบร้อยนะครับถ้ากรณีที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ได้อยู่ในหน้าเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าเพิ่งจะเข้าไปเอากระเป๋านะครับแล้วเข้าสู่ระบบนะครับก็นะครับให้เลือกนะครับอย่างที่บอกครับไปที่เมนูตั้งค่านะครับไปเลือกกระเป๋าสตางค์เลือก กระเป๋าที่เราต้องการที่จะเอามาร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็มาแตะนะครับมาแตะตรงข้างหน้าจอเนี่ยครับว่าอยากเลือกกระเป๋าใบนี้นะครับแล้วก็นะครับมาที่ขั้นตอนเดิมเลยก็คือมากด receive นะครับแล้วก็มาคัดลอกตรงนี้นะครับคัดลอกตรงนี้แล้วก็นำมาวางเช่นกันนะฮะง่ายๆแค่นี้เองนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับในการขั้นตอนของการที่จะสร้างเลขกระเป๋าแล้วก็เอาไปผูกหรือเอาไปตั้งค่ากับ พี ทู พี เพื่อรับนะครับ เหรียญ STAR VERSE นะในขั้นตอนของการทำบุญหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ